สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ ก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ หมอโต๊ดก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและเป็นกำลังใจให้กันนะครับ หัวข้อนี้เป็นพลังงานของโอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุไฟธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานนี้เป็นไพ่พลังงานโดยรวมคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปขอไพ่พลังงาน10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ โอกาสความรักครั้งใหม่นะขอดูไพ่พลังงานพื้นดวงชะตา10ใบของชาวธาตุไฟนะครับ มีพลังงานของไพ่ใบแรกเป็นพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาหมุนไปเรื่อยๆสิ่งต่างๆเนี่ยมันเป็นพลังงานของวัฏจักรแห่งกาลเวลาการเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงในตัวของตัวเองกาลเวลาเปลี่ยนแปลงทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับเป็นพลังงานแห่งการมองแบบแผนการวางเป้าหมายการขยับขยายการมองข้างหน้าด้วยตัวของคุณนะครับมีไพ่พลังงานของ The Emperor ชาวต่างชาติธาตุไฟราศีเมษเป็นไพ่ของคนที่หนักแน่นและชัดเจนในตัวของตัวเองเป็นพลังงานของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟก็ได้นะครับเป็นพลังงานของจัสติกความยุติธรรมความเท่าเทียมพลังงานของกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอหรือมีพลังงานแห่งการที่เราอาจที่จะมีพลังงานแห่งการที่เรา โฟกัสเรื่องของตัวเองเป็นคนที่ชอบจัดระเบียบวางแบบแผนในแนวคิดใหม่ๆในตัวของคุณนะครับมีไพ่ของ5เหรียญความโดดเดี่ยวกับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานการที่เราเคยทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่ากับอดีตที่เราทำให้กับคนคนหนึ่งก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของการที่ถือความรู้สึกถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกความรู้สึกก็คือหัวใจของเราความรู้สึกถ้วยใบนี้คุณอยากที่จะมอบให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่า ถ้วยคือคนที่มีความเอาใจใส่มีความเมตตามีความมีเยื่อใยมีความรู้สึกดีๆที่ให้กับคนรอบข้างก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของความเอาใจใส่และการดูแลของชาวธาตุไฟนะครับมีพลังงานของเดอะซานโดซานเป็นไพ่พลังงานความหลอกลวงความเจ้าชู้การพัฒนาการในความรู้สึกหรือกับอดีตที่ผ่านมายังมีพลังงานของความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆยังเอาใครออกจากความคิดยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ก็ได้มันเหมือนพันธนาการในความรู้สึกไม่ว่าจะมีลูกด้วยกันแล้วไม่ว่าจะมีทรัพย์สินด้วยกันไม่ว่าจะมีสิ่งต่างๆด้วยกันยังตัดในความรู้สึกไม่ขาดนะครับมีพลังงานของ5ไม้เท้ากับปัญหาที่ผ่านมาอาจที่จะมีปัญหาของบุคคลที่3เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจที่จะมีพลังงานการแก้ไขปัญหาในสายงานคุณในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณตั้งใจอยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานของในความคิดเป็นพลังงานของไพ่10เหรียญการที่เราอาจที่จะหวังถึงอนาคตทรัพย์สินเงินทองเงินเก็บมากขึ้น ความมั่นคงทางด้านการเงินของเราก็ได้นะครับ มีพลังงานของไพ่ Strength เป็นไพ่พลังงานของความเข้มแข็งในตัวของตัวเองนะ เป็นไพ่พลังงานของความเข้มแข็งในตัวของคุณ การดูแลและการเอาใจใส่ของคุณอาจที่จะมีคนที่คิดถึง คนที่เคยห่วงใยเขา คนที่เคยดูแลเขา คนที่เคยทุ่มเทให้กับเขาก็ได้นะครับ มีพลังงานของ7เหรียญ เป็นไพ่พลังงานของใต้สำรับ เป็นพลังงานการรอคอย คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครแล้วอ่ะ คุณทุ่มเททุกๆอย่าง เอาใจใส่ทุกๆอย่าง ดูแลทุกๆอย่าง เหมือนการบ่มเพาะในความรู้สึก เหมือนการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความรู้สึกของตัวของคุณเองนะครับ มีไพ่พลังงานของการที่ ความเชื่อมั่นในตัวเองคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ในสิ่งที่คุณทำ ในสิ่งที่เป้าหมาย ในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณตั้งใจลงมือทำ กับสิ่งที่คุณวางไว้นะครับ มีพลังงานแห่งการปลดปล่อย กับความหลงไหล กับความลุ่มหลงในตัวของคุณก็ได้นะ เป็นพลังงานของการปลดปล่อยความมีอิสระในตัวของตัวเองนะครับ มีไพ่พลังงานของ นอดิสนะครับ ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงที่ต้องเริ่มต้นด้วยตัวของตัวเองความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่จะเอาชัยชนะ ในสิ่งที่คุณมุ่งมั่น ในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณฝันนะครับมีไพ่พลังงานของเซลติคอส ไพ่พลังงานของ10ใบเนี่ยเป็นพลังงานของเซลติคอสนะครับ โอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณนะอาจที่จะเป็นพลังงานของการที่มีพลังงานของกาลเวลาวันเวลาสิ่งต่างๆ มันจะขึ้นอยู่กับกาลเวลาที่เราได้พบเจอใครแล้วเรียนรู้กับกันและกัน วันเวลาที่เป็นของเรา วันเวลาที่เป็นของกันและกันจริงๆ ที่จะได้มาพบเจอคนที่มีพลังงานของจัตติก เป็นไพ่แห่งความยุติธรรมและเท่าเทียมซึ่งกันและกัน หรือคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณอาจที่จะทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมาย หรือมีพลังงานแห่งการที่ทำงานเกี่ยวกับความยุติธรรมต่างๆนะครับ เป็นพลังงานของคนที่รักความยุติธรรมก็ได้นะเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับควีนถือถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่จะเข้ามาคอยดูแลคอยเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน หรือคนที่ทำงานองค์กรต่างประเทศก็ได้ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับรับข้าราชการก็ได้ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการสื่อสารการติดต่อการค้าการขายก็ได้นะครับ มีพลังงานของ10เหรียญคนที่เข้ามาอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่มีความมั่นคงทางด้านการเงินซึ่งกันและกัน มีพลังงานของการที่เราอาจที่จะมีปัญหาในเรื่องงานในตอนนี้ของชาวธาตุไฟนะ ปัญหาที่เราจะเป็นการที่เราจะแก้ไขปัญหาไปด้วยความชัดเจนกับสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เราทุ่มเทนะครับ อดีตที่ผ่านมาความรักอาจที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ ความเจ้าชู้ความหลอกลวงของคนคนหนึ่งนะ กับสิ่งที่ผ่านมามันก็ผ่านไปแล้วกับความรู้สึกที่มันโดดเดี่ยวความรู้สึกที่มันอ้างว้างในหัวใจนะครับขอดูไพ่พลังงานของอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ ไพ่พลังงานของอดีตที่ผ่านมามีพลังงานของ The Lover ห้วงแห่งความรัก หรือมีคนที่ดึงเราไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้าก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของคนที่ ไม่ได้แคร์ในความรู้สึกของเราก็ได้กับอดีตที่ผ่านมานะครับ มีพลังงานของสิ่งดีๆ การเริ่มต้นสิ่งดีๆ ที่มือของคุณโอกาสแห่งความ การไขว่คว้าโอกาสแห่งการเริ่มต้น ที่มือของคุณ ในสิ่งที่คุณมองไปข้างหน้าด้วยตัวของคุณนะครับ มีพลังงานของไพ่9ไม้เท้านะ เป็นไพ่พลังงานของคนที่อาจที่จะกลับมาคิดการกลับมาทบทวนบางอย่างในสิ่งที่เราทุ่มเทให้กับเขาทำไมในวันเวลาที่เราทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งทำไมเขาถึงไม่ได้แคร์ในความรู้สึกในความที่เราทุ่มเทให้กับเขา เพราะมีพลังงานของ Devil นะกับอดีตที่ผ่านมาเขาอาจที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ความลุ่มหลงการที่เขาอาจที่จะมีทางเลือกเยอะทางเลือกมากในตัวของเขาก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Death การจบการเลิกลาการจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นพลังงานการจบสิ้น กับคนคนหนึ่งเพื่อเริ่มต้นบางอย่าง ความที่หมดทุกข์ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจไปหมดและการที่มาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าความนิ่งอยู่ในบัลลังก์การชัดเจนในตัวของคุณการมองถึงอนาคตการวางแบบแผนการวางเป้าหมายการดูสถานการณ์ของความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่จบกันไปแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของสี่เหรียญคุณจะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าการกลับมารักตัวเองการกลับมากอดกับความรู้สึกของตัวเองครับนะครับมีพลังงานของคิงเหรียญคุณอาจที่จะเป็นพลังงานเพศถือ เด็กถือเหรียญนะครับเป็นพลังงานของคนที่อาจที่จะมีไพ่แห่งคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้คนที่ต่างกันโดย อายุก็ได้อาจที่จะมีความไม่เข้าใจ ซึ่งกันและกันนะครับมีปัญหาซึ่งกันและกันในความไม่เติมเต็มในความไม่เอาใจใส่เหมือนทุ่มเทเท่าไหร่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในตัวของเราเก้าถ้วยนี้เป็นพลังงานของไพ่คนที่รักเพศเดียวกันก็ได้คนที่อาจที่จะเติมเต็มอยู่ฝ่ายเดียวทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวอาจที่จะเป็นฝ่ายคุณที่เติมให้กับเขาเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มทำอะไรลับหลังซึ่งกันตลอดเวลาก็ได้นะครับมีพลังงานของไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นพลังงานของไพ่ครูบาอาจารย์ชาวธาตุไฟเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่มีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชาวธาตุไฟอยู่นะครับเป็นไพ่ของคนที่อาจที่จะมีพลังงานการกลับมามีสติในทุกวินาที การมีสติในทุกอย่างเนี่ยจะแก้ไขปัญหาผ่านพ้นไปได้นะครับหรือการไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือฟังเทศน์ฟังธรรมศาสนาที่คุณนับถือก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่ใช่คนที่มีศีลที่เสมอกันคนที่เหมือน การที่ร่วม บุญร่วมสร้างกันมาการพบเจอ การคนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับจะเป็นพลังงานแห่งการที่เราอาจที่จะ move ไปข้างหน้าของเราแล้วก็ได้ไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเส้นทางแห่งชัยชนะของเราอดีตที่ผ่านมาคุณอาจที่จะปล่อยกับความรู้สึกต่างๆของคุณออกไปแล้วก็ได้นะครับในความรู้สึกของคุณนะอาจที่จะเป็นพลังงานของการเริ่มต้นเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของตัวเองการเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเริ่มต้นได้เสมอในตัวของเรานะครับความเข้มแข็งความชัดเจนในตัวของตัวเองคิงถือดาบเนี่ยราชาแห่งสายลมกับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยลมที่พัดผ่านมันก็เหมือนอุปสรรคที่พัดผ่านไปแล้วกับความรู้สึก สิ่งที่ผ่านมามันจะทำให้เราเติบโตมันจะทำให้เราเข้มแข็งมันจะทำให้เราแข็งแกร่งในตัวของตัวเองนะครับเป็นไพ่พลังงานของ5ไม้เท้านะมีไพ่แห่งความขัดแย้งมีพลังงานของ Queen of Pentacles คุณเป็นคนที่ดูแลเขาเอาใจใส่เขาคอย support เขาก็ได้นะมีพลังงานของการ move on ออกมากับความรู้สึก Queen ถือดาบเป็นพลังงานของการที่เราเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวและชัดเจนในตัวของเราโอกาสที่ให้ไปโอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปหรือกับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีคนที่ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันก็ได้ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ใส่กันต่างฝ่ายต่างมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันทำให้ความรักในความสัมพันธ์ของเราอาจที่จะมีปัญหา เรื้อรังปัญหาที่อาจที่จะไม่ได้แก้ไขกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมานะอาจที่จะเป็นพลังงานของเราอาจที่จะ move on ออกมากับความรู้สึกเองก็ได้นะเป็นไพ่พลังงานของกาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาหัวใจที่ดีที่สุดบางปัญหาอาจที่จะต้องใช้กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับการดูแลตัวของตัวเองนะเป็นพลังงานของความนิ่งความเงียบความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองการโฟกัสถึงเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทองเงินเก็บที่มากขึ้นเป็นพลังงานของความมีเสน่ห์การที่มีความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะครับกับสิ่งที่คุณรอคอยที่จะไม่รอแล้วกับความรู้สึกที่จะเดินหน้าสู่โอกาสใหม่ๆของเราการเริ่มต้นที่ตัวของเราถามว่ากับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานแห่งความเจ็บยังรู้สึกถึงความเจ็บปวดในความรู้สึกในหัวใจของคุณอยู่ก็ได้มันเหมือนเป็นพลังงานแห่งการที่เราอาจที่จะหลุดพ้นกับคนคนหนึ่งเป็นอิสระในตัวของตัวเองความร่าเริงความสุขสนุกสนานการที่เรามองไปข้างหน้าของเราด้วยใจที่เป็นอิสระในตัวของเราเองก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของความทุ่มเทและความตั้งใจที่คุณจะทำสิ่งต่างๆที่มือของคุณนะครับหรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณทุ่มเทเท่าไหร่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าไม่เคยหันกลับมาแคร์ซึ่งกันและกันก็ได้นะเป็นไพ่พลังงานของ King of Wands ราชาแห่งไฟเป็นไพ่พลังงานของคนที่มุ่งมั่นคนที่ active ตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอเป็นคนที่ขยัน ทำงาน นะทำงานในทุกๆวันคนที่ active คนที่ทุ่มเทกับงานเพื่อหวังถึงอนาคตเงินที่เก็บมากขึ้นเงินก้อนมากขึ้นของคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานความเป็นอิสระแต่บางทีความรักกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่เราอาจที่จะต้องก้าวเดินไปด้วยใจที่เด็ดเดี่ยวด้วยใจที่เข้มแข็งของเราการเดินไปข้างหน้าของเราแล้วก็ได้มองถึงอนาคตเส้นทางแห่งชัยชนะของเรามีพลังงานของไพ่พระเนี่ยเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะบุญกุศลที่คุณสร้างมาจะนำพาสิ่งดีๆ ให้คุณเข้มแข็งและชัดเจนกับความรู้สึกต่างๆของคุณครับหรืออาจที่จะมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคู่คนที่มาพบเจอกันในอนาคตของคุณก็ได้เป็นคุณคนที่ มีอะไรคล้ายๆกันหรือเป็นพลังงานของผู้ใหญ่ที่แนะนำให้เราได้มาพบเจอกันในอนาคตก็ได้นะครับของชาวธาตุไฟนะ เป็นพลังงานของช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานการฝ่าฟันต่ออุปสรรคความพยายามที่คุณจะทำทุ่มเทเพื่ออนาคตของคุณอยู่นะครับของชาวธาตุไฟนะ ขอดูพลังงานไพ่ปัจจุบันนะครับโอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงบ้างการหลุดพ้นการเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของตัวเองอาจที่จะมีพลังงานของความเจ้าชู้หรือตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นความรักที่ ยังตัดกันไม่ขาดอยู่ก็ได้นะในช่วงนี้เพราะมีพลังงานของการพันธนาการกับเดวิลอยู่นะครับ หรือการกลับมาเข้มแข็งกับตัวของตัวเองการโฟกัสถึงเรื่องทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าอนาคตการสร้างรากฐานให้กับตัวของคุณเองการมองการไกลไปข้างหน้าการวางแบบแผนในปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าวันเวลาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยวันเวลามันจะหมุนเปลี่ยนไปเรื่อยๆอดีตที่ผ่านมามันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้แต่ปัจจุบันคุณจะรู้ถึงปัจจุบันของคุณว่าคุณทำอะไรอยู่ณตอนนี้แต่ปัจจุบันเนี่ยจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับของชาวธาตุไฟนะ ขอดูไพ่พลังงานของโอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณหน่อยนะครับว่าคุณจะได้พบเจอ อะไรบ้างนะมีไพ่พลังงานของ The Emperor ชาวเมษนะที่จะมีพลังงานของคนที่มียศมีตำแหน่งหรือมีหน้าที่การงานที่ดีนะที่จะเข้ามา คอย ทุ่มเทซึ่งกันและกันนะครับหรือมีพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้ที่จะเข้ามาคอยช่วยเหลือคอย support คอยทุ่มเทซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของการฝ่าฟันคนคนนี้อาจที่จะมีการที่เขาอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่เป็นผู้นำครอบครัวเป็นคนที่ฝ่าฟันต่ออุปสรรคมาเยอะเผชิญหน้ากับความ อุปสรรคของเขามาเยอะก็ได้นะครับเป็นพลังงานของคนที่ขยันคนที่ตั้งใจคนที่ทุ่มเทหรือมีพลังงานของคนที่ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ต่างๆของเขามีคนเป็นคนที่เข้าใจในความรู้สึกต่างๆในตัวของคุณก็ได้นะที่จะเป็นพลังงานของความเครียดในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟอาจที่จะมีไพ่ของความเครียดความกดดันความคิดมากคิดเยอะในช่วงนี้หรือการนอนไม่หลับของคุณก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของ10เหรียญนะ หรือมีพลังงานของคนที่เคยจบมาเคยเลิกลามาเป็นไพ่ของพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะครับที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะเป็นพลังงานของการดูแลการเอาใจใส่การที่มองถึงอนาคตหรือการพบเจอคนที่อยู่ในสายออนไลน์ก็ได้นะครับให้ระวังนะครับเพราะมีพลังงานของ Devil คนที่อยู่ในสายออนไลน์นะอาจที่จะมีคนที่สมหวังบางคนไม่สมหวังคุณอาจที่จะต้องเช็คสถานะดีๆนะถ้าเข้ามาแล้วคุยเรื่องเงินหรือผลประโยชน์บางอย่างให้คุณคิดไว้เลยนะคนคนนี้อาจที่จะเข้ามาหลอกลวงซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานของเก้าถ้วยอาจที่จะเป็นพลังงานคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้คนที่เข้ามาเนี่ยอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่ มีความอบอุ่นในหัวใจเป็นคนที่มีความมีเมตตาเอาใจใส่คุณก็ได้นะครับมีพลังงานของ King of Cup เนี่ยเป็นคนที่ เหมือนพ่อบ้านนะที่จะเป็นพลังงานของคนที่เอาใจใส่ทำงานทั้งนอกบ้านทำงานทั้งในบ้านทำงานทุกๆอย่างที่จะดูแลทุกๆอย่างภายใน ครอบครัวนะครับเป็นไพ่พลังงานของ Queen of Pentacles นะเป็นพลังงานของราชินีถือเหรียญคุณคือสิ่งมีค่าสำหรับคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาอาจที่คิดว่าคุณน่ะคือสิ่งดีๆที่เขาอยากที่จะไขว่คว้าโอกาสที่จะได้เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของ Nine of Cup เป็นไพ่ของกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับอาจที่จะมีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนชาวตุลลัคนาตุลคนเกิดวันพฤหัสก็ได้นะครับสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะอาจที่จะมีพลังงานของคนที่ เข้ามาคอยห่วงใยคอยดูแลซึ่งกันและกันนะครับมีไพ่พลังงานของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีพลังงานของกาลเวลาแห่งการเรียนรู้คุณจะเป็นการที่คนคนหนึ่งที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะคุณจะเรียนรู้กับเขาทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องใช้การเรียนรู้กับ คนคนหนึ่งนะ การเรียนรู้นิสัยใจคอการเรียนรู้ ทุกๆอย่างแก่เขานะครับเป็นไพ่พลังงานของกงล้อแห่งโชคชะตากาลเวลานำพาพบเจอคู่กัลยาณมิตรพบเจอคู่คนที่เข้ามาเติมเต็มพบเจอคนที่เข้ามาห่วงใยซึ่งกันและกันมีพลังงานของอนาคตที่มั่นคงสิ่งต่างๆนะที่จะเป็นไพ่แห่งการที่เราอาจที่จะมาเรียนรู้การศึกษาดูใจกัน ยัง เป็นการที่เราจะเริ่มต้นพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์คุณจะไม่รีบร้อนกับความรักครั้งนี้ก็ได้นะอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่คุณอาจที่จะเคยผิดหวังมายังที่ยังไม่กล้าจะเปิดใจให้กับใครก็ได้นะเพราะมีการที่เคยผิดหวังเคยเศร้าเคยเสียใจกับความรู้สึกที่เคยจบบางสิ่งบางอย่าง ไม่อยากที่จะไปเจ็บอีกก็ได้นะเพราะในความรู้สึกลึกๆอ่ะมันยังมีพลังงานของความที่ยังทุกข์ยังเศร้ายังเสียใจอยู่นะในความรู้สึกของคุณอยู่นะครับมีไพ่พลังงานของการที่เราอาจที่จะ ได้พบเจอนะช่วงนี้อาจที่จะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่เข้ามาห่วงใยกันอาจที่จะอยู่ในสายงานเดียวกับคุณก็ได้นะครับอาจที่จะเข้ามาพูดเข้ามาคุยเข้ามาคอย take care คอย ดูแลซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ ของชาวธาตุไฟนะ ขอดูพลังงานของแนวโน้มความสัมพันธ์ ในความรักหน่อยนะครับ ขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ เป็นไพ่พลังงานของ King of Wands ราชาถือไม้เท้านะครับ เป็นพลังงานของช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงาน ความมุ่งมั่นการ active ต่างๆ ยังที่ ยัง สนุกกับการทำงานของคุณอยู่ก็ได้นะ กับสิ่งที่คุณมุ่งมั่น กับสิ่งที่คุณวางแบบแผน กับสิ่งที่คุณวางเป้าหมายให้กับตัวของตัวเองนะครับ มีพลังงานของการที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะ The Lover เนี่ยเป็นพลังงานของความมีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของคุณเอง เป็นไพ่ของสองถ้วยเนี่ยคุณอาจที่จะได้พบเจอนะ พบเจอคู่คนที่เข้ามาคอยห่วงใยกันคบมองตาและรู้ใจ เป็นพลังงานของคู่คนที่เข้ามาสัญญา คู่คนที่มีข้อตกลงบางอย่างในการพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ มีพลังงานของ7ถ้วย โอกาสและทางเลือกต่างๆ มันเป็นของคุณนะ เป็นพลังงานของการที่คุณจะทำในสิ่งที่หวังทำในสิ่งที่ตั้งใจ หรือมีการที่หาของขวัญให้กับตัวของตัวเองก็ได้ โอกาสและสิ่งที่คุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของตัวเอง การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือกับความที่ยังมีเยื่อใยกับใครบางคนอยู่หรือเปล่า ยังตัดกับความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆไม่ขาดก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของ The Star อาจที่จะมีพลังงานของคนที่อยู่ในสาย เกี่ยวกับ ความโดดเด่นในตัวของเขาก็ได้นะครับ อาจที่จะอยู่ในความโดดเด่น มีพลังงานของ The Star เนี่ยเป็นพลังงานของความโดดเด่น ในตัวของเขานะ เป็นไพ่พลังงานของความโดดเด่นนะครับ มีพลังงานความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ หรือมีพลังงานของการที่เราอาจที่จะอยู่ในสถานการณ์ความรักที่มัน ยังไม่ ชัดเจนก็ได้นะ เพราะมีพลังงานของไพ่3ถ้วยขึ้นมานะครับ มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณด้วยแบบเหมือนคุณมีสติในความคิดต่างๆอ่ะ คุณจะใช้ สติในการที่จะดู ใจของใครสักคนหนึ่งอ่ะที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อ่ะว่าเขาอ่ะมีการที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะทุ่มเทหรือเปล่า หรือมาเพราะผลประโยชน์ ต่างๆก็ได้นะที่จะเราดูสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่จะเข้ามาก่อนก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้น แต่มันเป็นพลังงานของการที่เราอาจที่จะเริ่มต้นโอกาสแห่งความรักที่ดีนะในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับ มีพลังงานกับปัญหากับอุปสรรคสิ่งต่างๆ สิ่งดีๆ มีพลังงานของการที่ เหมือนมีพลังงานของการที่ มีคนที่ เคยทำให้เราผิดหวัง เคยทำให้เราเสียใจ อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบางอย่าง อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ กับ การติดต่อการพูดการคุย กับคนที่เคยปิดกั้น คนที่เคยบล็อกกันไป คนที่เคยมีกำแพงกันไปก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของคุณอาจที่จะปล่อยกับความรู้สึกเดินหน้าสู่เป้าหมายการวางแบบแผน การวางเป้าหมายให้กับตัวของคุณเองแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของ Devil นะ ช่วงนี้ระวังพลังงานของ Devil นิดนึงนะครับ เป็นไพ่พลังงานของการติดต่อการสื่อสารบางอย่าง การที่จะมีคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ของเราก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะครับ หรือความรู้สึกของเราก็ได้นะ ช่วงนี้อาจที่จะ พบคนที่ หลอกลวงซึ่งกันและกันก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่พระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะเป็นคนที่คุณมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคุณจะรู้ว่าคนคนหนึ่งอ่ะที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อ่ะว่าเขาจะเป็นคนที่เป็นคนแบบไหนในความรู้สึกของคุณในเซนส์ของคุณนะครับเป็นไพ่พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาพบเจอคู่กัลยาณมิตรพบเจอคู่คนที่เป็นโอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มาพบเจอกันก็ได้นะครับหรือเป็นพลังงานของคนที่ พบเจอคู่คนที่ร่วมสร้าง ด้วยแรงอธิษฐานด้วยคำสัญญา ทำให้เราได้มาพบเจอกันก็ได้นะครับของชาวธาตุไฟนะหมอโต๊ดขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟครับ มีพลังงานของ5เหรียญกับอดีตที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานของการที่เดินตามใครสักคนหนึ่งในวันเวลาที่คุณนิ่งในวันเวลาที่คุณหยุดและหยุดเดินคำตามใครสักคนหนึ่งหยุดไขว่คว้าใครสักคนหนึ่งจะมีพลังงานแห่งการที่เรากลับเข้ามาเข้มแข็งการดูแลในตัวของตัวเองการเห็นคุณเห็นค่าในตัวของเราเองมีพลังงานแห่งความรู้สึกที่เสียใจความรู้สึกที่ผิดหวังอยู่ลึกๆของคุณก็ได้มีไพ่แห่งการที่มีคนที่ทำให้ความรู้สึกเราพังมีคนที่ทำอะไรลับหลังมีคนที่พูดไม่จริงมีคนที่พูดโกหกซึ่งกันและกันนะครับมีไพ่พลังงานของ4ไม้เท้าการสร้างรากฐานการลงหลักปักฐานการสร้างอนาคตให้กับตัวของตัวเองเป็นไพ่พลังงานของไพ่พระ The Hierophant เป็นพลังงานของไพ่พระนะครับเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชาวธาตุไฟนะเป็นพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ หัวใจคนก็เปลี่ยนได้มีพลังงานของคนที่เคยทำให้เราผิดหวัง เคยทำให้เราเสียใจในความรู้สึกอยู่ The Star คุณอาจที่จะมีพลังงานของความโดดเด่นในตัวของตัวเอง ดวงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของตัวเอง การเทกับปัญหากับอุปสรรคที่ผ่านมาลงสายน้ำไปแล้วก็ได้ ความเข้มแข็งในตัวของคุณ คนที่รักเราจริงอ่ะเขาจะดูแลเราเขาจะเอาใจใส่เราเขาจะห่วงใยในความรู้สึกของเรา คุณจะดูถึงการที่ คนคนหนึ่งอ่ะที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์การพูดคุยซึ่งกันและกันการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจที่จะไปเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานการที่เราอาจที่จะหันหลังให้กับความรู้สึกต่างๆของเราหมดแล้วก็ได้ เป็นฝ่ายเราที่เดินออกมากับความรู้สึก ที่ ทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งอ่ะ เอาใจใส่ใครสักคนหนึ่งอ่ะหมดแล้วก็ได้หมดความรู้สึกที่มันอาจที่จะเดินตามเส้นทางของเราเองแล้วก็ได้นะครับ การที่บล็อกกันไปปิดกั้นกันไป การมีกำแพงกันไป มีพลังงานของความน้อยใจกับความรู้สึกเบื่อและก็ความรู้สึกสิ่งที่ผ่านมา สิ่งที่เราทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งอาจที่จะไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจอย่างที่เราหวังไว้ก็ได้นะครับ The Magician ท้าวธาตุไฟมีพลังงานของ The Magician เนี่ยคุณเป็นคนที่ชอบหาโอกาสให้กับตัวเอง เป็นดวงที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง เป็นคนที่ชอบหาความรู้ริเริ่มใหม่ๆ หาการศึกษารอบๆตัวของคุณ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะมีพลังงานของไพ่ The Magician นะครับ เป็นพลังงานของกาลเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับกาลเวลาในการที่จะพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ หรือคนที่บล็อกกันไป อาจที่จะมีโอกาสที่จะได้มาพบเจอกันอีกนะ กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นคนที่พิสูจน์หัวใจของคนคนหนึ่ง ที่จะมีไพ่แห่งความยุติธรรมซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ จะนำพาสิ่งดีๆให้กับชาวธาตุไฟนะครับ หรือมีพลังงานของการที่ถ้าถามถึงเรื่องความรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคู่สัญญา Wheel of Fortune เราจะกำหนดวันเวลาไม่ได้ว่าเราจะได้พบเจอคนนี้ในวันไหนในเมื่อไหร่ ถ้าเราเวลาของเราได้วนมาเจอกัน มันจะเป็นสิ่งดีๆ ที่คุณจะ ไม่ปล่อยให้ ความรู้สึกนี้หลุดมือไปนะครับของชาวธาตุไฟนะหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ